สวัสดีจ้า ใครชอบข้าวต้มไก่แบบง่ายๆเชิญทางนี้เลย วันนี้แม่ผึ้งจะมาทำข้าวต้มไก่แบบง่ายๆนะคะ จากน้ำซุปสุกี้ MK เวลาที่เราไปทานสุกี้น้ำซุปอย่าทิ้งนะคะ ขอเก็บใส่ถุงกลับบ้านมาได้เลย ลองเอามาทำข้าวต้มไก่นะคะ สูตรแม่ผึ้งรับรองเลยค่ะว่าอร่อยมากๆ เทน้ำซุปลงไปในหม้อนะคะ แล้วเราก็มาปรุงไก่กันเลยค่ะ แม่ผึ้งจะใช้เป็นผงสามเกลอ หรือว่าจะเป็นกระเทียมพริกไทยรากผักชีก็ได้นะคะ ตำลงไปเพื่อความหอม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลแบบง่ายๆเลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไก่นะคะ ที่มีความหอม นุ่ม แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อม เมื่อน้ำซุปเดือดได้ที่เราก็นำไก่ที่ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปได้เลย ข้าวต้มไก่สูตรนี้นะคะ รับรองว่าเนื้อไก่จะนุ่มแล้วก็เด้ง ส่วนน้ำซุปเนี่ยแทบไม่ต้องปรุงเลยค่ะ มีความหอมอร่อยกลมกล่อมอยู่แล้ว ต่อมาเราก็มาทำกระเทียมเจียวกันค่ะ เพื่อนำไปราดบนข้าวต้มนะคะ จะทำให้ข้าวต้มมีความหอมอร่อยเข้มข้นยิ่งขึ้นไปอีก ในการเจียวกระเทียมนะคะ แค่พอเหลืองก็นำมาพักไว้ได้เลยค่ะ ความร้อนจะทำให้กระเทียมเจียวนะคะ หอมแล้วก็กรอบขึ้น เมื่อน้ำซุปเดือดได้ที่ก็นำข้าวสวยใส่ลงไปเลย วันนี้แม่ผึ้งทำสำหรับทาน2ท่าน ถ้าใครทานเพิ่มก็จัดเพิ่มได้เลยค่ะ ตามจำนวนคนเลย ข้าวต้มจากน้ำซุปสุกี้ MK นะคะ น้ำซุปจะใสน่าทานมากๆ ส่วนไก่ที่เราหมักก็จะนุ่มเด้งชุ่มฉ่ำแบบนี้เลยค่ะ อาหารเช้าง่ายๆนะคะ ร้อนๆ ทำทานในครอบครัวรับรองเลยค่ะว่าถูกใจทุกคนอีกเช่นเคยเมนูนี้ นี่ค่ะ แม่ผึ้งก็จะเตรียมนะคะ เป็นต้นหอมผักชี แล้วก็กระเทียมเจียวกรอบๆที่เราได้ทำเอาไว้ ใส่พริกไทยป่นเล็กน้อย ตักเสิร์ฟแล้วนะคะ ข้าวต้มไก่จากน้ำซุปสุกี้ MK แบบง่ายๆ ร้อนๆอย่างนี้นะคะ น่าทานที่สุดเลย โรยกระเทียมเจียวหอมๆ ทำใหม่ๆสดๆนะคะ หอมมาก ต้นหอมผักชีสีเขียวๆ ดูน่าทานเลยจ้า สุดท้ายก็โรยด้วยพริกไทยหอมๆ ตามชอบเลยจ้า มาชิมข้าวต้มไก่แบบง่ายๆ อร่อยเด้งกับครัวแม่ผึ้งเลย ถ้าท่านชอบเมนูอาหารง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้งกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามได้นะคะ